นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ โอมกูจะขอแผ่นฟ้าและแผ่นดินกูจะขอพระสมุทรและสายสินกูจะขอพระอินทร์และพระพรหมกูจะขอพระยมและพระกาฬกูจะขอ Patjuttung กาบาลังสี กูจะขอเป็นตัวกูนี่กูเป็นลูกกูเจ้าสมิงพรายกูกูจึงไทยกูเลยขมุนจามนและพยามนจะได้ไปไกลจากตนกูโอมประสิทธิแก่กูสวาหะ โอมกูจะขอแผ่นฟ้าและแผ่นดินกูจะขอพระสมุทรและสายสินกูจะขอพระอินทร์และพระพรหมกูจะขอพระยมและพระกาฬกูจะขอ Patjuttung กาบาลังสีกูจะขอเป็นตัวกูนี่กูเป็นลูกกูเจ้าสิงห์พายครูกูจึงจะให้กูเรียกคุณมนต์จามนและพยามนจะได้ไปไกลจากตนกูโอมประสิทธิแก่กูสวาหะโอมกูจะขอแผ่นฟ้าและแผ่นดินกูจะขอพระสมุทรและสายสินกูจะขอพระอินทร์และพระพรหมกูจะขอพระยมและพระกาฬกูจะขอ Patjuttung กบาลทั้งสี่กูจะขอทั้งตัวกูนี้กูเป็นลูกกูเจ้าสิงห์พรายครูกูจึงไทยกูเรียกคุณมนต์จามนและพยามนจะได้ไปไกลจากตนกูโอมประสิทธิแก่กูสวาหะ โอมกูจะขอแผ่นฟ้าและแผ่นดินกูจะขอพระสมุทรและสายสินกูจะขอพระอินทร์และพระพรหมกูจะขอพระยมและพระกาฬกูจะขอ Patjuttung กบาลทั้งสี่กูจะขอเป็นตัวกูนี้กูเป็นลูกกูเจ้าสิงห์พรายกูกูจึงไทยกูเรียกคุณมนต์จามนและพยามนจะได้ไปไกลจากตนกูโอมประสิทธิแก่กูสวาหะโอมกูจะขอแผ่นฟ้าและแผ่นดินกูจะขอพระสมุทรและสายสินกูจะขอพระอินทร์และพระพรหมกูจะขอพระยมและพระกาฬกูจะขอพระจุบาลทั้งสี่กูจะขอเป็นตัวกูนี้กูจะ กู กูเป็นลูกกูเจ้าสมิงพรายครูกูจึงไทยกูเรียกคุณมนต์จามนและพยามนจะได้ไปไกลจากตนกูโอมประสิทธิแก่กูสวาหะโอมกูจะขอแผ่นฟ้าและแผ่นดินกูจะขอพระสมุทรและสายสินกูจะขอพระอินทร์และพระพรหมกูจะขอพระยมและพระกาฬกูจะขอ Patjuttung กบาลทั้งสี่กูจะขอเป็นตัวกูนี้กูเป็นลูกกูเจ้าสมิงพรายครูกูจึงใช้กูเรียกคุณมนต์จามนและพยามนจะได้ไปไกลจากตนกูโอมประสิทธิแก่กูสวาหะโอมกูจะขอแผ่นฟ้าและแผ่นดินกูจะขอพระสมุทรและสายสินกูจะขอพระอินทร์และพระพรหมกูจะขอพระยมและพระกาฬกูจะขอ Patjuttung กบาลทั้งสี่กูจะขอเป็นตัวกูนี้กูเป็นลูกกูเจ้าสมิงพรายครูกูจึงใช้กูเรียกคุณมนต์จามนและพยามนจะได้ไปไกลจากตนกูโอมประสิทธิแก่กูสวาหะโอมกูจะขอแผ่นฟ้าและแผ่นดินกูจะขอพระสมุทรและสายสินกูจะขอพระอินทร์และพระพรหมกูจะขอพระยมและพระกาฬกูจะขอ Patjuttung กบาลทั้งสี่กูจะขอทั้งตัวกูนี้กูเป็นลูกกูเจ้าสิงห์พรายครูกูจึงใช้กูเรียกคุณมนต์จามนและพยามนจะได้ไปไกลจากตนกูโอมประสิทธิแก่กูสวาหะสาธุสาธุสาธุณโอกาสวันนี้ข้าพเจ้าจะขอทำการอาราธนาบารมีคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์คุณบิดามารดาครูบาอาจารย์ทั้งหลายรวมถึงองค์ สำคัญที่สุดคือองค์ปู่เจ้าสมิงพรายเมตตามาประสาทประสิทธิ์สมพรประสิทธิพรประสิทธิมนต์คาถาทั้งหลายทั้งมวลปวงให้แก่เราข้าพเจ้า บัดนี้ข้าพเจ้านายทิยาริน และ <coughs> เจ้าของแบรนด์หลงมนที่ตั้งแบรนด์ขึ้นมาคือคุณธัญรัตน์เจิมวิจิตรได้ทำการทำสีผึ้ง ทำเครื่องรางตรงทำทำเครื่องรางต่างๆทำวัตถุมงคลต่างๆต่างๆ ในสายทางเวชศาสตร์ไสยศาสตร์โหราศาสตร์วิทยาทานศาสตร์ทั้งหลายขอบารมีขององค์พุทธพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์บิดามารดาครูบาอาจารย์ทั้งหลายและองค์ ปู่เจ้าสมิงพรายเมตตามราประสาทประสิทธิ์เปิดเลิกเปิดนะเปิดเลิกเปิดดวงเปิดชะตาเปิดร้านให้เกิดความขลังศักดิ์สิทธิ์มีอิทธิเดชานุภาพเป็นอันมากอันเป็นมงคลยิ่งให้เกิดเสน่ห์เมตตามหานิยมมาใครให้แบรนด์นั้นขลังขลังขลังประดุจดังครูทันสั่งดังวาจาสาธุครูกูขลังคือองค์ปู่เจ้าสมิงพรายให้ประสิทธิดังวาจาในครั้งนี้เถิดสาธุสัจจะสัจจังอธิฐามิสัจจะสัจจังอธิฐามิสัจจะสัจจังอธิฐามิพุทธังอธิฐามิธัมมังอธิฐามิสังฆังอธิฐามิ สัจจะสัจจังอธิฐามิสัจจะสัจจังอธิฐามิสัจจะสัจจังอธิฐามิ สิทธิกิจจังสิทธิกัมมังสิทธิการิยะตถาคโตสิทธิเตโชชโยตังสิทธิลาโภนิตรังสัพพะกัมมังประสิทธิเต สิทธิกิจจังสิทธิกัมมังสิทธิการิยะตถาคโตสิทธิเตโชชโยตังสิทธิลาโภนิตรังสัพพะกัมมังประสิทธิเตสิทธิกิจจังสิทธิกัมมังสิทธิการิยะตถาคโตสิทธิเตโชชโยตังสิทธิลาโภนิตรังสัพพะกัมมังประสิทธิเต สาธุโอกาสะขอให้กับณโอกาสวันนี้จะขอทำรามีขององค์พุทธพระธรรมพระสงฆ์บิดามารดาครูบาอาจารย์ทั้งหลายและองค์ปู่เจ้าสมิงพรายหลวงปู่ครู ขอท่านเมตตามาประสาทประสิทธิ์สมพรให้ตีสีพึ่งเหล่านี้เกิดความขลังศักดิ์สิทธิ์ทาสีพึ่งที่ปากไปเป็นเมตตามหาเสน่ห์มหานิยมประดุจดัง พระเพื่อนพระแพงเรียกพระลอกลับคืนมา มามาสู่เมืองณกาลละครั้งครั้งนั้นด้วยเถิดสาธุสาธุสาธุและประดุจขอให้แบรนด์ของหลงมนนี้จงเกิดความสวัสดิมงคลเจริญรุ่งเรืองค้าขายร่ำรวยถาวรวัฒนาตลอดทุกเมื่อทุกการเถิดสาธุสาธุสาธุอย่าได้ผิดอย่าได้พลาดอย่าได้ประมาทอย่าได้พลาดพลั้งขอให้ครูเมตตาสงเคราะห์ช่วยเหลือให้เกิดประสิทธิมงคลเป็นมิ่งคละมงคลเจริญถาวรร่ำรวยเงินทองตลอดทุกเมื่อทุกเมื่อทุกการเทินสาธุสาธุสาธุ ขอคุณธัญรัตน์เจิมมีจิตผู้เป็นเจ้าของแบรนด์น้องบนนี้จงมีแต่ความสุขความเจริญมีโชคลาภโภคทรัพย์เงินทองไหลมาเนืองนองดุจแม่น้ำปงคาไหลมายังไม่ขาดสายให้มีความสุขความเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าอยู่เย็นเป็นสุขเถิดสาธุสาธุสาธุ